พอได้ลองแล้วก็ต้องร้องว้าวกันเลยนะครับผมสำหรับเครื่องเจียร์ไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดของ Masaru รุ่น SCG 615 เป็นเครื่องเจียร์ที่มาพร้อมฟังก์ชันเพิ่มเติมที่หลากหลายเลยนะครับซึ่งก็แปลกกว่ารุ่นเดิมๆด้วยระบบที่สามารถปรับรอบความเร็วได้ถึง 6 ระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานได้หลากหลายนะครับเป็นเครื่องเจียร์แบรนด์แรกเลยที่มีหน้าจอแสดงหมายเลขแบบดิจิตอลและที่น่าสนใจนะครับก็คือระบบ safety โดยจะมีระบบ Kick Back Stop นะครับหรือว่าระบบกันสะบัด เวลาที่เราทำงานแล้วเกิดการอุบัติเหตุในการทำงานนะครับใบตัดเนี่ยหนีบกับชิ้นงานหรือว่าเครื่องตัดเครื่องเจียร์ของเราเนี่ยดุ้งขึ้นมา แล้วเครื่องเนี่ยเกิดการสะบัดนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะหยุดการทำงานเองโดยอัตโนมัติ ระบบ safety นะครับเมื่อเครื่องหลุดจากมือของเรา ในกรณีที่เราผิดพลาดในการทำงาน แล้วก็เกิดเครื่องหลุดจากมือของเรานะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะดับทันทีเลย หรือหากว่าเราเปิดเครื่องอยู่แล้วเราถอดแบตเตอรี่ออก แล้วก็เอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่เนี่ยเข้าไปใส่นะครับ เครื่องนี้ก็จะไม่ติด แล้วก็จะมีระบบเร่งรอบเองนะครับนี่ครับผมปรับมาที่เบอร์1เวลาที่เราไปตัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็เจอตัวโหลดงานที่หนักๆออกแรงเยอะเนี่ยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะเร่งรอบความเร็วเองให้เหมาะกับตัวงานที่ตัดนะครับ SCG 615 เนี่ยมีระบบ safety ต่างๆ มาให้นะครับจึงน่าใช้มากๆเลย ฉะนั้นใครที่ต้องการเครื่องเจียร์ที่มีการใช้งานมีระบบการทำงานที่ดีก็แนะนำเลยนะครับผม Masaru SCG 615 ครับ ก็ได้ทิ้งพิกัดไปข้างล่างแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปสั่งมาใช้งานกันดู